สบายดีเนาะพี่น้อง มื้อนี้สิมา อั่น ผสม ไอ้ ผสมแนวใส่ผักเนาะ ผสมฝุ่นหั้นนะ ผสมขี้ไก่ มีสามอย่างหลักๆที่ข้อยใช้ทุกวันนี้ ผักข้อยงามแล้วก็มันอันนี้ ให้สังเกตหน้าเนาะมันบวมเนาะ ข้อยกินยาหลาย บวมหน่อยหนึ่ง ตื่น โอเคเนาะไปเบิ่งส่วนผสมของการผสมแนวปุ๋ย ปุ๋ยที่ใส่ต้นไม้ของเราเนาะแบบธรรมชาติได้มาแบบในเรือนครัวเราเองนี่แหละ โอเคไปชมกันเลย ผสมของเราเนาะมันสิมีขี้ไก่แล้วก็อันนี้เปลือกไข่ที่เรากินแล้วเนาะแบบเราเก็บเปลือกไว้ตากแห้งมันแล้วก็มาตำมุ่นๆเนาะหรือว่าสิเอาค้อนทุบก็ได้มุ่นๆแล้วก็ขี้เถ้าขี้เถ้าก็ได้จากเตาที่เราดังไฟเนาะเป็นขี้เถ้าเอามาผสมกันแล้วก็เอามาใส่ต้นไม้งามรับรองว่างามแน่นอนสูตรข้อยแบบหาหาแนวในในครัวเราบ่จำเป็นต้องไปซื้ออิหยังมากมายเนาะหาก็เทขี้ไก่ลงเลยโลดขี้ไก่นี่ก็กวาดไว้เป็นอาทิตย์หั้นแหละบ่มีเวลาขึ้นมาใส่เพราะว่าฝนมันตกอันนี้หากะแดดออกก็ได้ขึ้นมาเวลาเราไปใส่ผักเราก็ใส่แบบพอปริมาณเนาะใส่หลายมันก็เค็มโพดแล้วมันก็สิเปื่อยตายนะแล้วเราก็เทส่วนที่สองลงไปนี่ส่วนที่สองเปลือกไข่ก็มีประโยชน์เนาะมันเฮ็ดให้ต้นไม้เราแข็งแรงทนแดดทนฝนได้นะบ่ถนัดปานใดมือเดียวแล้วก็เทขี้เถ้าลงไปคือขี้เถ้าที่ได้มาจากเราดังเตาดังไฟหั้นนะถ้าบ่มีเตาบ่มีหยังก็ดังฟืนปกติก็คนเอามาได้เนาะหรือว่าเขาย่างเตาถ่านของเราที่เราย่างกินเฮ็ดกินเฮ็ดอยากหั้นแหละแล้วก็ผสมให้เข้ากันเนาะผสมให้เข้ากันเลยผสมให้แล้วจั่งซี้บ่ต้องหมักบ่ต้องหยังเลยไปใส่ได้เลยเนาะไปใส่ต้นไม้ได้เลยบ่ต้องไปหมักเพราะว่าขี้ไก่มันก็แก๊สในขี้ไก่มันก็ลดลงแล้วมันบ่ค่อยมีกลิ่นเพราะว่ามันแห้งคักเอาไว้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์กวาดไว้ให้ปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าเราบ่ได้ใส่เคมีเนาะเราใช้ของจากธรรมชาติเลยทีเดียวเชียวโอ้ยควรระวังนะมีใบมีดนำบ่เอามือคนเนาะเอาบ่วงหรือว่าที่เราบ่ได้ใช้หั้นนะที่เนี่ยมันเบี้ยวแล้วก็มาส่วนที่เห็นข้างๆเป็นผักหอมของข้อยเนาะผักหอมก็บ่งบ่งขึ้นมากินเต็มเลยแมลง หามันแบบตัวมันยาก เวลาเราเปิดเบิ่งมันก็ดิ้นลงไปข้างล่าง บัดนี้บัดแล้วเราบ่ได้มาเบิ่งมันก็ขึ้นมากินคือเก่าเนาะ นี่ นี่แหละโตมันนี่เห็นเนาะน้อยๆ เห็นนะเด้งๆๆๆๆตัวน้อยๆแต่อันตรายที่สุดเลย มักกินพวกต้นหอม กินแต่ผักหอมดอกผักอย่างอื่นมันก็บ่ค่อยกินน่ะ หมากแตงก็บ่กิน รอมันใหญ่มันจั่งสิลามไปใส่บักแตง แต่มันยังน้อยน้อยจั่งซี้ มากินผักหอมก่อนเนาะ กินผักหอมแล้วมันจึงไปหากินผักที่ต้นอื่น โอเคเนาะ เราผสมกันแล้วเราก็สิตักใส่ได้เลย คือสิใส่อันนี้ สิใส่ให้เบิ่งเลย นี่ใส่ให้มันลงให้มันลงในในพื้นให้มากที่สุดเนาะ อันนี้ที่มันอยู่ในใบก็บ่เป็นหยังเวลาเรารดน้ำหรือว่าฝนตกเดี๋ยวมันก็ตกตกลงข้างล่างคือเก่าเนาะ ก็ใส่ประมาณสองบ่วง หรือสามบ่วง พอมันทั่วๆแล้วก็พอแหละ บ่ต้องใส่หลายเนาะมันสิเค็มโพดแล้วผักหอมเราสิตายก่อนเนาะ นี่ก็สิใส่ประมาณนี้แหละ ใส่ทุกต้นเลย หมากแตงก็ใส่ เพราะว่าถ้าเราใส่แต่ขี้ไก่โดนเดี่ยวๆมันก็สิเค็มโพดหั้นนะ เราก็ต้องมาผสมอย่างอื่นบ้าง แต่ผักของเราก็สิงามไปตลอด บ่บ่ได้เหี่ยวบ่ได้เหลือง นี่ใส่ประมาณถังละสามบ่วง นี่บ่วงสิใส่ไปเลย เห็นบ่ดอก ดอกหมากแตงงามงาม ดอกมันเนาะ พอ ตัวใดถังใหญ่ก็ใส่สี่ ตัวใดถังน้อยก็ใส่สองหรือใส่สาม ใส่บักพริกเนาะ ใส่ได้เบิดทุกชนิดผักเนาะ ถ้าเราผสมแนวนี้ ถ้าเราใส่ขี้ไก่ล้วนล้วนผักของเรามันก็สิเค็มโพดหรือสิเหลืองตายนั่นเองเนาะ มาฝั่งนี้ ชึบ นี่ใส่ผักหอม งามบ่ล่ะ ดินมันก็สิร่วนฟุยแล้วก็บ่แน่นเนาะ ผักของเราก็งามไปเรื่อยๆ ใส่ ใส่เลยเนาะ เพราะว่าผักของเราก็สิหวานกรอบ เพราะว่าเราบ่ได้ใส่เคมีเดะ เราใส่ขี้ไก่ธรรมชาติ แล้วก็เปลือกไข่ที่เราได้มาจากเรือนครัว ของใช้ในครัวเรา นี่ใส่ทุกต้นเลย ข้อยใส่นี่ก็ประมาณสองสามอาทิตย์ใส่เทื่อหนึ่งเนาะ เพราะว่าถ้าใส่บ่อยๆมันก็สิเปื่อย มันก็สิงามโพด แล้วก็มันเร่งเกินไปมันก็สิเฒ่าไวหั้นนะ เราต้องค่อยทยอยใส่จั่งซี้ อันนี้ผักแพรวของเราเนาะ งามเลย ที่ต้นตัวแดงๆอะตัวเก่า ตัวมันแตกขึ้นมาใหม่มันเขียวแล้ว ตอนมันขึ้นมาแรกๆ ฝนมันเร่งแรงนะ มันก็เลยสีมันก็เลยแบบเป็นแดงๆ ใส่ทุกต้นเลยเนาะ นี่ โอ้ย ใส่หลายโพด เดี๋ยวกระเทียมเปื่อย ถ้าใส่เค็มหลายมันก็สิเปื่อยเนาะ ใส่พอพอประมาณ ดินนี่ก็ร่วนฟุยเห็นบ่นี่ ดินนี่ มันบ่ได้แน่นเลยเดะ ดินข้อย เราได้ใส่จากขี้ไก่นี่ อันนี้ก็ใบโหระพาของเราเนาะ งาม ใส่มันทั่วๆ นี่แหละ เคล็ดลับผักงามของข้อยเนาะ สิบอกเบิด เผื่อ เผื่อคนใดที่อยากปลูกหั้นนะ ถ้าแบบเออบ่มักยุ่งยากบ่อยากปลูกก็แล้วแต่เนาะ ใส่ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ที่เราแบบ ผักเราแก่เราเฒ่าแล้ว เราสิตัดถิ้มเราก็ใส่ดินได้เลย บ่จำเป็นต้องไปตากหรือว่าไปรอมันย่อยสลายนะ เพราะว่าเราใส่แบบนี้อะ มันร่วนฟุยอยู่แล้ว ถ้าเปลี่ยนถังใหม่ก็คือแบบใส่ได้เลย ประมาณนี้นะ เดี๋ยว ขออนุญาตไปใส่ต้นอื่นเนาะ เพราะว่ามื้อนี้บ่ได้เอาขากล้องขึ้นมา ขาตั้งกล้องขึ้นมาเนาะ ถือแต่มือมันก็สิหัวหมุนแหน่หน่อยหนึ่ง ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะ เดี๋ยวใส่แล้วสิถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะ โอเคเนาะ ฝุ่นของเราก็ใส่ ใส่เต็มเบิดทุกถังแล้ว นี่ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวฝนตกมันก็ย่อยสลายลงไปเองเนาะ เราใส่ ถ้ามันอยากต้องการแบบว่า ให้ปุ๋ยฝุ่นของเรานี่ไป ไปเลี้ยงต้นไม้ไวๆ เราก็ต้องพรวนดินเนาะ ขุดดินให้มันอันนี้เป็นขุมแล้วก็เทฝุ่นลงไปแล้วก็เอาดินกลบ ถ้าแบบแต่ข้อยนี่ มันมีข้างลุ่มก็มีอยู่แล้วเนาะ พอใส่เป็นประจำ ต้องใส่เรื่อยๆ มันก็ได้กินโดนๆเนาะ นี่กกมันนี่เฒ่าแฮงเลย แต่ว่ามันก็ออกมาเรื่อยๆ ป่งยอดป่งยอดออกมาเรื่อยๆ เพราะว่ามันมีดินดีเนาะ เพราะว่าแต่ตอนนี้ก็บ้งก็ระบาดหนักแล้วตอนนี้ หากินไปทั่วเลยนี่เบิ่งใบมันหยิกย้อยหมดเลย บ้งเกิดแต่ว่าบ่บ่ฆ่าบ่อันนี้มันดอกเนาะ ถ้ามันเป็นแฮงอีหลีหลอจั่งสิอันนี้ ปล่อยมัน นี่คือบักแตงของเรา หมากกระจอหมากเบิดแล้วแต่ว่ามันบ่ใหญ่ดอก มันบ่ทันใหญ่หั้นนะ มันบ่ใหญ่ดอก กระจอหมากเบิดแล้ว หมากก็หมากทุกข้อ แต่ว่าแม่บ่รู้ว่ามันสิหมากสิจับจักบ่นี่บักพริกก็ดกขนาด เดี๋ยวก็หมากใหญ่แล้ว ส่วนข้างนี้ยอดบักอึ มาเบิ่งบักถั่วข้อยเนาะ บักถั่วข้อยก็ออกดอกแล้ว สิได้กินแหละ งวดนี้แหละสิได้กินหลาย นี่บักถั่วเห็นบ่ดอกมัน ดอกดกอยู่เดะล่ะนี่ โฟกัสอยู่บ่ นี่คือดอกมันเนาะ ดอก ดอกบักถั่วของข้อย นี่ ตัวนี้ก็จ่อหมากแหละ เป็นเขาควายเลย จ่อหมากสิบ่จับเนาะ จับเดี๋ยวมันสิหล่น เครือมันก็พู้น เฮ็ดค้างใส่เอาเชือกฟางมา มาให้มันเกี่ยวเล่น เด็ดยอดให้หยุดการเจริญ เด็ดยอดออกแล้วให้มันหยุดการยาวต่อไปเนาะ เพราะมันยาวโพด บ่มีข้างไปก็เลยเด็ดออก เด็ดจั่งซี้ เดี๋ยวมันก็สิแตกแหนงออกมาข้างๆนี่ แล้วมันก็สิหยุดยาวส่ำนี้แล้วก็มันสิแตกแหนงออกมาแล้วก็มันก็สิหลายกว่าเดิมเนาะ มันก็สิเกี่ยวขึ้นตามเชือกฟางที่เรามัด นี่ มีอยู่สามเครือสี่เครือ มีสี่เครือเนาะ แต่บ่รู้สิได้กินน้อยกินหลายก็ต้องติดตามตอนต่อไปเนาะ โอเคเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนำเด้อเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของข้อย ถ้ามีหยังอยากแชร์ประสบการณ์หรือแนะนำหยังก็เม้นอยู่ใต้คลิปได้เนาะ ไปแล้ว สบายดี.